ร่วมส่งความสดชื่นโดย น้ำมะพร้าวเมจิกฟาร์มเฟรช คัดสรรสิ่งดีๆ จากวัตถุดิบธรรมชาติ
หน้าหนึ่งเช้านี้ สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย จริงจังกับภัย จริงใจกับคุณ ไปรษณีย์ไทยส่งทุกความสัมพันธ์สู่ทุกความสำเร็จ และขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เอาละค่ะ เข้าสู่ช่วงของข่าวหน้าหนึ่งเช้านี้แล้วนะคะ ติดตามกันกับน้องกีตาร์นะคะกีตาร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เก๋ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีผู้ชมผู้ฟังค่ะ
ใช่ค่ะนะคะวันนี้มีหลายเรื่องเลยทีเดียวสำหรับเรื่องของ
โอ้
ข่าวคราวนะคะที่เกิดขึ้นเมื่อวานโอ้ยเมื่อวานเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้มาเนี่ย เชื่อไหมว่าไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่า เพราะว่า กินยาแก้แพ้ไปสองเม็ดแล้วก็ไม่รู้เรื่องอีก รู้อีกทีตอนแบบมาถึงนี่แล้วว่ามันมีไฟไหม้ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามอัปเดตกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้ด้วยคุณผู้ฟัง
ใช่แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรื่องไฟไหม้เนี่ย
อ่ะ ค่ะกีตาร์เริ่มต้นเลยอืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องคุยเรื่องนี้กันก่อน เพราะว่าวันเนี้ย
ได้
ลงทะเบียนวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ลงทะเบียนวันแรกนะคะนะเที่ยวไทยคนละครึ่ง
ใช่ ค่ะ
นะคะ เปิดลงทะเบียนนะสำหรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
อือหือ
แล้วก็ถ้าเป็นวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ได้เนี่ยก็คือ สี่ กรกฎาคมนะคะ เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จองที่พักวันสุดท้ายเนี่ย ยี่สิบแปด ตุลาคม หกแปด
ค่ะ
นะ แล้วก็เช็คอินเข้าที่พัก
อืม
อ่า วันสุดท้ายก็คือ สามสิบ ตุลาคม หกแปด
ค่ะ
นะ แล้วก็วันสิ้นสุดท้ายของโครงการเนี่ย เช็คเอาท์ที่พักวันสุดท้ายก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผู้ฟังที่ลงทะเบียนนะคะ ก็สามารถไปเข้าพักไปเที่ยวได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ สี่ กรกฎาคมไปจนถึง
อืม
สามสิบ ตุลาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ถ้าถามว่า อ้าว แล้วจะไปลงทะเบียนที่ไหนก็เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งค่ะ นะ หรือไม่พิมพ์ใน Google ก็ได้
แอป อ่า คือเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วก็แอปที่เขามีจัดให้ก็คือแอปเอ่อ Amazing Thailand
อ่ะ ใช่แล้ว
แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าถ้าใครจะใช้แอปอะจะโหลด Amazing Thailand อะนะ คือถ้าเป็น iOS หรือหรือง่ายๆคือ iPhone อะ ต้องต้องเอ่อเวอร์ชันสิบหกขึ้นไป
ถ้าอย่างนั้นเราเข้าเว็บไซต์เถอะนะ <laughs> ถ้ามันมีข้อจำกัด
เพราะเพราะเพราะว่าเราอะลองแล้ววันนั้นอะเราลองแล้ว ปรากฏว่ามันโหลดไม่ได้เพราะว่าเราสิบห้าจุดแปดเก้าหรืออะไรประมาณเนี้ยเออ
อ่า อ่ะ อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะสำหรับคนใช้
ค่ะ ค่ะ
iPhone นะคะจำนวนสิทธิ์นะที่เขาเปิดให้เราเข้าไปลงทะเบียนก็คือ
อืม
ห้าแสน สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
หนึ่งคนใช้ได้สูงสุด ห้า สิทธิ์ด้วยกันนะ
อืม ค่ะ
เมืองหลัก สาม สิทธิ์ แล้วก็เมืองน่าเที่ยว สอง สิทธิ์
ค่ะ
วงเงินค่าที่พักไม่เกิน สามพัน บาทต่อคืนต่อห้องนะคะ
ค่ะ อืม
คูปองดิจิทัลส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อสิทธิ์นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมนิ้วให้ดี
อืม ใช่คือเอ่อ
นะ เตรียมนิ้วให้ดี
ใครที่บอกว่า เออ คิดว่าจะไปเที่ยวหรืออะไรแบบเนี้ย อันนี้น่าสนใจแล้ว ถ้าถามว่าคุ้มไหม
เนาะ
เราว่าคุ้ม
ใช่ ไป ไปพักตามสถานที่ต่างๆโรงแรม
ใช่
รีสอร์ทนะคะ
ใช่ใช่
ที่สำคัญนะ นอกจากเตรียมนิ้วแล้วเนี่ย ขอโทษนะคะ คุณต้องเตรียมเน็ตด้วย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เน็ตต้องไวด้วยนะ เออ
เออ ใช่ ถูกต้องนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ
อ่ะยังไง สู้ๆกันค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ไปดูเหตุเพลิงไหม้เมื่อวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุสลดด้วย เพราะว่าพบผู้เสียชีวิตถึง แปด รายนะคะ พี่เก๋
ใช่ค่ะ
อ่า จากกรณีที่ สามสิบ มิถุนายนหรือเมื่อวานนี้ค่ะ ในช่วงรอบเช้าเนี่ยแหละค่ะก่อนที่จะ
ค่ะ
เอ่อ
ประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบอา
อ่า ใช่เพราะว่าหลายๆ หลาย ๆ หลายๆเพจเขาลงเวลาไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าประมาณนั้น
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงห้าสิบ นาที นะที่โรงงานผลิตทิชชู่แห่งหนึ่งในอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะคะ
ค่ะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานอย่างรุนแรง เจ้าหน้าที่นะใช้รถดับเพลิงหลายคันนะระดมเข้าไปดับไฟ
ค่ะ
แล้วก็ให้การช่วยเหลือ
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเร่งด่วน ขณะเดียวกันเนี่ยก็รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ของโรงงานค่ะ
อือฮึ
บอกว่ามีพนักงาน
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในออฟฟิศ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ชั้นสองชั้นสาม
ค่ะ ค่ะ
รวม สิบ คนไม่สามารถที่จะออกมาได้
อืม
นะ เจ้าหน้าที่จึงใช้ความพยายามเข้าไปเร่งฉีดน้ำดับเพลิงนะคะ แต่ไม่สามารถสกัดเพลิงได้นะ
ค่ะ
เพราะจุดที่เกิดเพลิงไหม้เนี่ย ผู้ฟังอย่างที่บอกมันเป็นโรงงานกระดาษนะ
ใช่
ตรงนั้นเนี่ยเขามีกองกระดาษซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีค่ะ
ค่ะ อืม
จนเวลาล่วงเลยไปนานกว่า สอง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดได้นะคะ
ค่ะ วงจำกัด อืม ค่ะ
คราวนี้
อือฮึ
เอ่อ จากนั้นน่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีการประสานนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลจัดตั้งศูนย์กองบัญชาการ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุนะคะ แล้วก็เอ่อเหมือนกับรับตรวจสอบรายชื่อผู้สูญหายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ค่ะ
ผู้ฟังหน้าจอดิฉันหายอีกแล้วสักครู่นะคะ
คืองี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยได้
อืม
ได้มีโอกาสคุยกับท่านผู้กำกับสภ.หนองแคจังหวัดสระบุรีด้วยนะคะ ก็ด้วยความที่ว่าทาง อ่า ปภ.กับกู้ภัยอ่ะ เขา เขามีการประชุมแล้วก็เตรียมแผนของการทำงานกันอยู่นะคะ ท่านผู้กำกับเนี่ยตอนที่คุยกันก็ประมาณสักห้าทุ่มนะคะ ท่านบอกว่าไปยังจุดที่เกิดเหตุเนี่ยคือได้รับแจ้งจากห้องวิทยุของสน.เนี่ย สภ.เนี่ยนะ
ค่ะ
เอ่อ ตอน สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ โดยผู้กำกับก็คือพันตำรวจเอกสุรเชษฐ์แสนวงศิรินะคะ ผู้กำกับสภ.หนองแคสระบุรีท่านบอกว่าคือตัวไปถึงแล้วเนี่ยคือไฟไหม้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ ที่ที่ทราบอย่างที่กีตาร์บอกก็คือพนักงานเนี่ยบอกว่ามีผู้ที่ติดอยู่ในนั้นเนี่ยทั้งหมด สิบคน สิบคนหลังจากนั้นเนี่ยพบหนึ่งคนที่เสียชีวิตแล้วก็เอ่อมาพบในภายหลังนะคะอีก
ค่ะ
อีกเจ็ดคนรวมเป็นแปดคนใช่ไหมตอนนี้คือผู้กำกับบอกเหลือสองก็คือยังไม่พบนะคะ
ใช่ค่ะ สูญหายอยู่สองรายใช่ค่ะ
สูญหายที่ยังไม่พบ ค่ะทีนี้เนี่ยเอ่อทางด้านของท่าน เราเนี่ยมีการลงข้อมูลไปในในเพจแล้วมีมีพลเมืองดีหลายท่านเนี่ยมาพิมพ์ว่าเจอครบแล้วเจอครบแล้วอะไรเงี้ยสิบคนก็เลยบอกว่าให้ท่านผู้กำกับเนี่ยคืบหน้าให้ทราบกันนิดนึงว่าโอเค ในตัวเลขของเจ้าหน้าที่ตำรวจกู้ภัยอาสาสมัครหรือว่าปภเนี่ยยังอยู่ที่แปด อ่านะคะยืนยันว่าอยู่ที่แปดแล้วท่านก็บอกว่าโอ้อุปสรรคในการทำงานน่ะแน่นอนในอาคารเนาะมันเป็นพื้นที่ปิดถูกป่ะ
อืม ค่ะ
ความร้อนเนี่ยไหม้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ ยันสี่ห้าทุ่มอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะมีความร้อนอยู่ในนั้นตัวอาคารพื้นนะคะทางทีมชุดผจญเพลิงเนี่ยนะคะเจ้าที่ชุดค้นหาเนี่ยเข้าไปเขาจะเอาเข้าไปเขาจะมีการแบบแบ่งเป็นทีมทีมละแปดคน
ค่ะ
ทีมนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บพอมันมันมันมีการเอ่อระบุน่าจะระบุเวลาแหละว่าอยู่ได้ได้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเขาเข้าไปเนี่ยพอเขาไม่ไหวจริงๆพอทนความร้อนไม่ไหวจริงๆก็ชุดนี้ก็จะออกมาแล้วก็เข้าไปค้นหาอุปสรรคคืออะไรหนึ่งความมืด สองความร้อน
ค่ะ
สามอาคารและพื้นที่มันพร้อมจะทรุดลงมาอยู่ตลอดเว่
อืมใช
ลานะคะแล้วก็ คือ เจ้าหน้าที่ที่เขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นการความชำนาญจุดที่อยู่โอเคถึงแม้เราจะมอง
อาจากสถานที่ตั้ง หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน
ใช่เราจะมองว่าโอเคแผนที่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะแต่ว่ามัน มันไม่คุ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปด้วยความยากลำบากแต่ที่แน่ๆผู้กำกับบอกว่าทั้งแปด ศพที่ที่นำออกมาได้แล้ว
ค่ะ
ก็คือถูกไฟไหม้ทั้งหมด โดยยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้
อืม
นะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจแล้วก็น่าเศร้ามากท่านผู้กำกับก็บอกว่า มีการตกลงกันกับทีมทำงานด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าค้นหาถึงเที่ยงคืนแล้วยังไม่พบ ก็จะยุติการค้นหาแล้วก็จะมาค้นหาอีกทีในวันรุ่งขึ้นก็คือเช้าวันนี้ ส่วนกองพิสูจน์หลักฐานเองจะเข้าสิบโมง
ค่ะ
นะแล้วก็ในส่วนของคนเจ็บมีประมาณ เจ็ดแปด คนคืออยู่ในการดูแลของแพทย์หมดแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อเลยกีตาร์
อืม พอฟัง ข ฟังแล้วมันก็
ค่ะ
น่าสลดใจนะคะ
จริงค่ะ
แล้วก็ อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่อะนะคะ
ค่ะ
ใน บ ในบาง บางส่วนของ ของข่าวเนี่ย ก็ญาติอะที่เขากำลังค้นหายังเหลือผู้สูญหาย
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ทางญาติเขาก็มารอ
ค่ะ รอรอใช่
นะ อยู่อยู่ตรงจุดนั้นนะ
คือตอนนี้เอ่อมีการให้ประสานญาติของผู้สูญหายเพื่อที่จะมาบอกว่าเก็บ เอ่ออ่าเก็บ
ใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ อ่ะ
ดีเอ็นเอ
นะคะเพื่อที่จะไปตรวจ เพราะว่าคือคือไม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลายังไม่ทราบว่าใครเป็นใครบ้างแต่ที่แน่ท่านผู้กำกับเมื่อวานท่านบอกว่ามีผู้หญิงแปด ผู้ชายสอง
อะ
ค่ะ
โอเคคราวนี้มาอีกเหตุหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็น ไฟไหม้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าความจริงเนี่ยไม่ใช่นะคะเอ่อ
อืม
ประมาณสักห้าทุ่มพี่เก๋
ค่ะค่ะ
ทางศูนย์วิทยุพระรามหนึ่งเก้าเก้าได้รับแจ้งจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยยานนาวาค่ะ บอกมีเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานยาสูบซอยสาทรสิบห้าถนนสาทรใต้นะคะ
ค่ะ
เบื้องต้นนะทราบว่าเป็นโรงพยาบาลที่ปิดกิจการไปแล้วนะแต่ไม่ได้เป็นเพลิงไหม้คุณผู้ฟังเป็นการเผากองขยะ
ค่ะ อืม
ในอาคารนะคะ แต่กลุ่มควันที่มันเกิดขึ้นนะมัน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 เยอะอ่ะมันรุนแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางเจ้าที่เขาก็เข้าไปดำเนินการดับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อืม นะคะ เอ่อ ขอดูข้อมูลการจราจรนิดนึงเช้านี้ดูแล้วก็อาการจะ จะบอกว่าอาการจะดีกว่าเมื่อวานไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แหละ เพราะว่ารัตนาธิเบศร์ตอนนี้เกือบเกือบจะถึงเชิงทางลงสะพานพระนั่งเกล้าแล้วนะคะ ดูจากท้ายยาวเลยทีเดียว อยู่แยกพระนั่งเกล้านะคะ เส้นทางของถนนรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้ามาทางแยกแคราย ต่อเนื่องงามวงวานเข้ามาทางพงเพชรแยกบางเขนนี่คือติดนะต่อเนื่องเลยคุณผู้ฟัง ตอนนี้ท้ายอยู่เนี่ย เกือบเกือบจะถึงเชิงทางลงสะพานพระนั่งเกล้าแล้วอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที สะพานพระนั่งเกล้านะคะ อืม
คราวนี้เมื่อวานเนี่ยมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นนะคะในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าแยกลาดพร้าวนะคะ
ค่ะ
ประมาณสักทุ่มทุ่มสามสิบห้าในพื้นที่ของสน.พหลโยธินนะคะก็ได้รับแจ้งเป็นเหตุปล้นทรัพย์นะคะ
อืม ค่ะ
ในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะทางเจ้าที่เนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บริเวณลานจอดรถภายในห้างช่องจอดรถ เอส สิบเก้า นะคะ
ค่ะ
นะชั้นหนึ่งพบผู้เสียหายสามรายประกอบด้วยนายปิยลาภอายุสามสิบห้าปีนายรัฐภูมิอายุยี่สิบปีและนายสัจพจน์อายุยี่สิบเก้าปี
ค่ะ
ก็ยืนรอให้การด้วยอาการตื่นตระหนกเลยค่ะ
อืม
จากการสอบถามนะทางนายสัจพจน์เนี่ยก็ให้การว่าตนกับเพื่อนนะรู้จักกับเอเย่นนะซึ่งเป็นสาวสองสามารถที่จะนำเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมาขายให้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รอบแรกเขาบอกว่ามีการซื้อขายกัน สามแสน บาท
ค่ะ
นะครั้งที่สองอีก สองแสน บาท
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่สองครั้งมันโอเคนะครั้งเนี้ยก็มั่นใจจึงตกลงซื้อเงินสกุลคริปโตเนี่ยสกุล
อืม ค่ะ อา
ยู เอส ดี ที จำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์
ค่ะ
หรือ สามจุดสี่ ล้านบาทนะ
อืม
นัดเจอกันที่ร้านกาแฟชั้นสามของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าโดนกลุ่มคนร้ายมาด้วยกันหกคน
ค่ะ
ชายสี่หญิงหนึ่งนะคะแล้วก็สาวสอง
อือฮึ
ซึ่งเป็นเอเย่นอีกสองคนนั่งเจรจากันสักพักนะคนร้ายก็เรียกพวกตนเนี่ยไปตกลงซื้อขายกันในรถที่จอดไว้ชั้นหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนายปิยราบกับนายรัฐภูมิเนี่ยได้เดินตามคนร้ายเข้าไปในรถเก๋ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Honda Civic สีบรอนซ์ทะเบียนนครสวรรค์ค่ะ
ค่ะ
ในรถเนี่ยมันมีคนร้ายอยู่ก่อนแล้วสองคน
อืม ค่ะ
นะคนขับเป็นชายหญิงนั่งเบาะซ้าย
อืม
ส่วนนายปิยราบกับรัฐภูมิเนี่ยนั่งเบาะหลัง
ค่ะ
จากนั้นก็มีคนร้ายอีกสองคนค่ะ ปิดประตูหลังเข้ามาทั้งสองด้านนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเอามีดจ่อคอเลยนะคะ แล้วก็ให้ให้ก้มหัวลงนะขู่ว่า
อืม ค่ะ อือฮึ
ถ้าขัดขืน
ค่ะ
นะจะแทงให้ตายนะแล้วก็ยังสังเกตเห็นว่าคนร้ายนะมีอาวุธปืนด้วยนะคะ
โอ้ ค่ะ
ส่วนตนเป็นคนถือกระเป๋าสะพายที่ใส่เงินเนี่ยเดินตามลงมาทีหลังนะจึงไม่รู้ว่าในรถเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะต่อมาคนร้ายที่เป็นหญิงเนี่ยที่นั่งหน้ารถเนี่ยก็เดินมาเรียกให้คนที่ถือเงินเนี่ยเข้าไปในรถด้วยบอกว่าการเจรจาซื้อขายเรียบร้อยแล้วให้เอาเงินไปส่งมอบในรถเขาก็หลงเชื่อสินะก็เดินตามไปขึ้นไปนั่งเบาะหน้าโดยที่ไม่ได้สังเกตเห็นว่าปิยราบกับรัฐภูมิเนี่ยถูกมีด
ค่ะ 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 อืม
จี้อยู่เบาะหลังนะ
อืม
จากนั้นเนี่ยก็มีคนร้ายเป็นชายอีกคนเปิดประตูด้านที่ตนนั่งขึ้นมานั่งประกบแล้วใช้มีดจี้ที่คอนะคะแล้วก็กระชากกระเป๋าสะพายใส่เงินแล้ววิ่งไปขึ้นรถเก๋ง
ค่ะ ค่ะ
Honda City สีเทาทะเบียนนนทบุรีหลบหนีไปค่ะ
ค่ะ อืม
นะคราวเนี้ยนะพวกเขาเนี่ยที่อยู่ในรถเก๋ง Honda Civic เนี่ยแล้วคนร้ายได้ขับวนที่ลานจอดรถชั้นหนึ่งนะก็พยายามอ้อนวอนค่ะบอกว่าขอเงินบางส่วนนะจำนวน
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน บาทเพื่อไปจ่ายค่ารักษาแมว
ค่ะ อืม
นะแต่คนร้ายไม่ฟังแล้วก็ปล่อยให้ทั้งสามคนเนี่ยนะลงที่ลานจอดรถช่องกลางแล้วขับรถหลบหนีไปนะคะ
ค่ะ
นะทางด้านพลตำรวจโทสยามก็บอกว่าขณะเนี้ยรู้ตัวคนร้ายแล้วนะสองถึงสาม
ค่ะ
คนคาดว่าจะออกหมายจับได้นะภายในคืนที่ผ่านมาค่ะจากการสอบถามผู้เสียหายบางคนเนี่ยก็ทำงานเป็นเกมเมอร์นะบางคนก็เปิดคาเฟ่สัตว์เลี้ยง
ค่ะ
นะแสดงว่าที่เขาบอกว่า สองหมื่นสองพัน บาทค่ารักษาแมวนี่คือเรื่องจริงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เคยซื้อขายกันมาแล้วสองครั้งก็คิดว่าครั้งที่สามเนี่ยนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะท้ายสุดตอนนี้ฝ่ายสืบสวนนะของสน.พหลโยธินเนี่ยก็เร่งล่าแก๊งคนร้ายนี้อย่างเร่งด่วนนะคาดว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม นะคะ เอ่อ ดูคุณผู้ฟังกันหน่อยนะ มีคุณผู้ฟังหลายๆท่านถามมาว่า อ่า คุณไม้บอกว่ายังไม่ได้ออกจากบ้านเลย รถน่าจะติดใช่ค่ะ ถ้ารีบ ถ้า ถ้ามีธุระรีบออกเลยนะนะคะ
อืม ใช่
เอ่อ คุณฉัตรมงคลนะ คุณท่านนี้ถามว่าพระรามสองก่อนสะพานท่าจีนเกิดอะไรครับ รถติดมากเลย เท่าที่ดูอะติดจริงนะ แต่ว่าคิดว่าข้างหน้ามันเป็นแนวก่อสร้างอะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอตรวจสอบให้ทีมงานตรวจสอบแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวรายงานให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ นะ แล้วก็ เอ่อ ทางด้านของ อ่ะ สวัสดีทุกท่านเลย ท่านนี้คุณเอกพลอยู่พิจิตร
อืมสวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ นะคะ แล้วก็คุณชอบมโนบอกว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็เอา วันนี้วัน วันที่อะไร หนึ่ง
วันนี้วันที่หนึ่ง
อ๋อ ไม่ได้
<chuckles>
ไม่ได้ใบ้หวยนะ เออนะคะอ่ะขอบคุณมากเลยที่ทักทายกันนะคะอืม
คือ ใจเรามันไปมัวแต่เที่ยวคนละครึ่งไง เราก็เพิ่งลืม อ๋อ วันนี้วันสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยอืม
เออ อ่า ค่ะ อ่ามีอุบัติเหตุจากคุณวรลักษณ์นะคะคุณผู้ฟังปากซอยเอ่อขออภัยในซอยลาดพร้าวหกสิบสี่เข้าไปไปนิดเดียวนะ สองสาม เมตรเนี่ยจักรยานยนต์ล้มอยู่หนึ่งคันมีคนเจ็บเป็นผู้หญิงนะคะประสานเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วยังไงก่อนเลี้ยวระมัดระวังกันหน่อยนะคะ ต่อเลย
แล้วก็ไปที่ข่าวของคุณทักษิณกันบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า หนึ่ง กรกฎาคมนี้ค่ะ เตรียมที่จะไปศาลอาญานัดสืบพยานคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ด้วยตนเองนะจากกรณีที่ศาลอาญานัดสืบพยานโจทก์นัดแรกในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ กรณีคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูงน้ำหมายเลขดำที่พนักงานอัยการคดีอาญาแปดเนี่ยเป็นโจทก์ยื่นฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นจำเลยในความผิดตามประมวลอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรนะกรณีให้สัมภาษณ์กับ
ค่ะ
The Chosun Media ของเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะ
ค่ะ
มีนะคะพาดพิงสถาบันนะคะล่าสุดทางนาย วิญญัติชาติมนตรีค่ะทนายความส่วนตัวของนายทักษิณเนี่ยเปิดเผยสั้นๆเพียงว่า หนึ่ง กรกฎาคมหรือวันนี้นะคะนะท่านจะเดินทางไปที่ศาลอาญาด้วยตนเองในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
อืมค่ะ มาดูที่เรื่องของข้อมูลต่อเมื่อวานนี้นายกอุ๊งอิ๊งเขามีการแถลงเรื่องของ สาเหตุของตึกสตงถล่ม
เอ่อต้าก็มีเหมือนกัน
ค่ะ อืม
นะเกี่ยวกับไอ้ตึกสตงนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ก็คือหมายถึงว่าแถลงหลังจากที่มีการแบบรวบรวมข้อมูลมาให้กับทางด้านของท่านนายกแล้วนะคะท่านก็มีการแถลงแล้วก็ปรากฏว่าพอแถลงไปสักพักหนึ่งทางบริษัทที่เขามีการเป็นบริษัทที่รับคำ
ใช่
การเขียนแบบเขาก็ออกมามีการมาโต้ตอบ่ค่ะ
<coughs> ค่ะ เอ อในข่าวนะบอกว่าเมื่อวานนี้บริษัท เอ่อ ไมฮาร์ท นะประเทศไทยจำกัดในฐานะผู้ออกแบบโครงสร้างตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตงค่ะ
ค่ะ
มีการออกแถลงการโต้หลังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกมาเผยผลการสอบตึกสตงถล่มนะพบว่าออกแบบก่อสร้างไม่ถูกกฎหมายนะคะคอนกรีตไม่ได้มาตรฐานทางวิศวกรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะทางตัวบริษัทเองเนี่ยในฐานะผู้ออกแบบโครงสร้างก็ขอยืนยันว่าการออกแบบโครงสร้างอาคารดังกล่าวได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัด
ค่ะ
นะตามหลักวิศวกรรมแล้วก็มาตรฐานการออกแบบที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลแล้วก็เป็นไปตามกฎกระทรวง
ค่ะ
นะกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนของอาคารและพื้นดินที่รองรับอาคารในการต้านแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวพุทธศักราช
อืม
สองพั พันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ
อืมค่ะ
รวมไปถึงมาตรฐานการออกแบบอาคารต้านทานการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในช่วงเวลาที่ดำเนินการออกแบบและส่งมอบงาน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทเขาก็เรียนว่างานวิศวกรรมโครงสร้างเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีความซับซ้อนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบอาจจะมีข้อจำกัดในการตีความทางเทคนิคบางประการ ซึ่งบริษัทพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ในการชี้แจงนะคะ ส่วนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะ
ค่ะ
หรือให้ข้อมูลทางเทคนิคที่เกี่ยวข้องเพื่อสนับสนุนให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนในขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการตรวจสอบ
ค่ะ
แล้วก็จะบริษัทเขาจึงออกแถลงการฉบับเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงในบริในบริบทของเขาก็คือ
อืม ค่ะ
วิชาชีพวิศวกรรมและขอสงวนสิทธิ์ในการปกป้องชื่อเสียงและผลประโยชน์อันชอบธรรมของบริษัทอย่างเต็มที่อันนี้ที่เขาแถลงออกมานะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะนะฮะ อ๋อหกนาฬิกาห้าสิบนาทีมีอะไรเพิ่มเติมไหมกีตาร์
ห้าสิบแล้วใช่ไหมคะน่าจะ
พอแล้วเหรอ
มันต้องพอแล้วค่ะ
<laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังมีใครท่านใดเพิ่มเติมอะไรเข้ามาบ้างนะคะโอ เทพารักษ์ไป น่าจะเทพ เทพเทพรักษ์ไหม
เทพรักค่ะเทพรัก
เออเทพรักษ์เนอะถ้าไปวิภาเนี่ยค่ะการจราจรเป็นยังไงบ้างตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะฝั่งที่ข้าม เอ่อที่เทพรักษ์พหลโยธินแล้วก็ไปวิภาที่ตัดใหม่อ่า
ใช่เพราะว่าหลายๆคนก็โทรมาถามว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยคุณวิวันเขามีชื่อหรือยังชื่อจิชื่อเต็มชื่ออะไรชื่อที่เขาตั้งอะไรบอกยังค่ะยังเดี๋ยวรอสักหน่อยนะคะ
ยัง ยังยัง ค่ะ นะคะก็ตอนนี้ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันชั่วโมงหน้า
ค่ะ
คือชั่วโมงหน้าก็อีกไม่กี่นาที <laughs> นะคะเดี๋ยวมาอัปเดตกันยาวๆใครออกมาใช้เส้นทางไหนแล้วนะคะก็ล่วงหน้ากันก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยว นะคะชั่วโมงหน้าชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของข้อมูลการจราจรกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณกีตาร์ก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลานของช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่ เรื่องของข้อมูลนะตอนนี้ตื่นมาให้กันดีกว่ากับคุณเจตนาศรีวังพลค่ะ
ตื่นมาให้กับใจตนะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro
สวัสดีค่ะ ตื่นมาให้ ตื่นมาให้สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ มาชวนกัน เริ่มต้น ในการทำอะไรต่างๆนานาที่เราอยากจะทำ เริ่มต้นทำสิ่งที่เราอยากจะทำ เริ่มต้นในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ บางคนบอกโอ้โห การจะเริ่มต้นเนี่ย เราควรจะเริ่มต้นให้มันถูกที่ถูกทางหน่อยนะ ให้มันมีเทศกาลหน่อยนะ อย่างเช่นปีใหม่อะไรอย่างนี้ หรือเริ่มต้นในวันสำคัญของเรา วันเกิดตัวเอง วันเกิดคุณพ่อหรือคุณแม่ หรือยังไงก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเลือก ไม่ต้องเลือกหรอกค่ะ ไม่ต้องเลือกหรอก เอาจริงนะ คือการเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นได้เสมอ เริ่มต้นได้ตลอดเวลา ไม่จำกัดเวลาด้วย ไม่จำกัดเลยค่ะ อยากจะเริ่มตอนไหนก็เริ่มอยู่ที่เราตกลงปลงใจดีแล้ว มั่นใจดีแล้ว พอใจดีแล้ว นี่นี่ตรงนี้แหละค่ะ เป็นความสำคัญ คือความพอใจ คือคนเราถ้ามีความพอใจแล้วมันมันจะลงมือเริ่มต้นตอนไหนก็ได้ทั้งนั้น ถ้าหากว่าไม่พอใจแล้วมันไม่ได้ มันต้องตรวจก่อน ตรวจสภาพเราก่อนนะคะว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราอยากจะทำนี้ไหม เราพอใจที่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เราพอใจที่จะก้าวไปสู่ก้าวแรกหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นเรื่องที่ต้องถามตัวเอง ถ้าหากว่าเราพร้อมนะคะ เราพร้อมทุกอย่างแต่เราไม่พอใจ มันได้ได้ยังไงเนี่ย มันยังไม่พอใจแต่พร้อมอ่ะ หมายถึงว่าอ้าวเกิดมาในในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อทุกอย่างเลย มีทุกอย่างใส่พานมาให้เลย <laughs> อะไรเงี้ยนะคะ แต่เราไม่พอใจอ่ะ เราพอใจกับการอยู่ของเราแบบเนี้ย จะให้เราไปสู้อะไร จะให้เราไปทำอะไรเพื่อใคร เราไม่เอาอ่ะ อยู่อย่างนี้เราก็สบายแล้ว เหมือนกับครอบครัวที่มีอะไร กับครอบครัวที่ไม่มีอะไร ครอบครัวที่มีพร้อมทุกอย่างทุกประการ กับครอบครัวที่ไม่พร้อมมันขาดโน่นมันตกนี่มันพร่องนั่นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันต่างกันอยู่แล้ว แต่พอใจอ่ะ ในขณะที่คนที่เกิดมาพร้อมกับสิ่งที่มันมันเอื้อประโยชน์ทุกอย่าง กับคนที่เกิดมาแล้วมาพร้อมกับขาดทุนน่ะ ความขาดทุนน่ะ เริ่มจากศูนย์เนี่ยยังดูดีนะ เริ่มจากไม่มีอะไร เริ่มจากติดลบเนี่ยมันโอ้โห มันต้องสู้อะค่ะ ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ความพอใจ คนที่มีอะไรไม่พร้อม แต่เขาพอใจที่จะทำ พอใจที่จะเดินไปข้างหน้า พอใจที่จะทำให้สำเร็จ มีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า สิ่งเนี้ยมันพาเขาไปได้ อะไรที่เริ่มต้นมันต้องมีความพอใจก่อน ทุกอย่างความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม มันต้องมีความพอใจก่อน มีความพอใจที่จะทำต่อ คนที่สำเร็จในเรื่องของโลก นั่นก็หมายถึงการที่เขามีกินมีใช้ การที่เขาสามารถที่จะดูแลคนอื่นได้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่มุ่งหวังเอาไว้ มันต้องพอใจก่อน เออ ทำขั้นนี้แล้วพอใจละ ต่อไปขั้นที่สอง ต่อไปขั้นที่สาม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันต้องมีความพอใจ ส่วนทางธรรมก็เหมือนกัน ต้องพอจะเอ้า การที่จะเราจะลงมือวิปัสสนาได้เนี่ยมันต้องมีสมาธิที่เข้มแข็งแข็งแรงมั่นคงก่อน ถ้าเราได้สมาธิแล้วโอ้ เราพอใจที่จะทำต่อ ถ้ายังไม่ได้สมาธิทำยังไงก็ไม่ได้ มันกวน มันมีเรื่องกวนไปหมด มันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยเราไม่ได้ เราก็ไม่พอใจ เรายังไม่พอใจในสิ่งที่เราจะทำ แต่เมื่อเราลงมือทำแล้วมันพอใจอ่ะ เพราะว่ามันได้อ่ะ ทำสมาธิได้สมาธิเนี่ยนะคะ มันพอใจ มันเห็นความก้าวหน้า มันเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวบ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ความสำเร็จทุกเรื่องมันมาจากความพอใจ เราตรวจสอบความพอใจของเราได้ แล้วคนอื่นรอบข้างอย่า ใช่ไหมคะ คนอื่นรอบข้างเขาพอใจในสิ่งที่พ่อแม่ป้อนให้หรือเปล่า หรือว่าสภาพแวดล้อมป้อนให้หรือเปล่า มีพร้อมเขาพอใจหรือเปล่า อันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆ ถ้าไม่มีความพอใจแล้วไปไม่ถึงความสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม วันนี้แบ่งปันเท่านี้นะคะ เรากลับมาใหม่ค่ะ วันพรุ่งนี้พบกันที่นี่เหมือนเดิม เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ตื่นมาให้กับใจตนะ และพบกันสวัสดีค่ะ